ประกันขาดไหม หากเพิ่ม SSD เอ็ม ดอท ทู บน PS5 เพราะในวันนี้หรืออีกไม่กี่วันจากนี้ เพื่อนๆ ก็คงจะได้เครื่อง PS5 ในล็อตที่ สิบสาม กันแล้ว กับคนที่ทำการจองได้ และสิ่งที่หลายๆ คนอาจจะต้องทำกัน นั่นก็คือการเปิดฝาเครื่อง และทำการขันน็อต ซึ่งนั่นก็คือการเพิ่มความจุของตัวเครื่องภายในด้วย SSD ถ้าถามว่าประกันมันจะขาดไหม ก็ต้องบอกว่ามันจะขาดได้ยังไง เพราะทาง Sony ทำมาให้ใช้งานในฟังก์ชันนี้อยู่แล้ว ทั้งเฟิร์มแวร์ที่รองรับถูกต้องในการใช้งาน รวมไปถึงการติดตั้งที่ทำออกมาให้ดูเป็นขั้นเป็นตอน แบบอย่างละเอียด และในตัวเว็บก็บอกไว้ด้วยว่าประกันนั้นไม่ขาด กับการติดตั้ง SSD ที่ถูกวิธี และ aconztv นะครับ ก็ลองดูคู่มือต่างๆ ว่ามันมีข้อมูลเรื่องของการรับประกันด้วยไหม ผลก็ปรากฏว่ามีหัวข้อเรื่องของการรับประกันอยู่ แต่ไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ โดยเขาให้เข้าไปศึกษาต่อตามลิงก์ที่ให้ไว้ และถ้าเป็นเครื่องของโซนอื่นล่ะครับ มันจะมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการประกันไว้หรือเปล่า ก็ปรากฏว่าเจ้าตัวคู่มือ Safety Guide ตัวนี้มันมีหลายเวอร์ชันตามโซนของประเทศที่เครื่อง PS5 ไปจำหน่าย และข้อมูลในส่วนของรายละเอียดการรับประกันนั้น ดันมีบอกไว้ค่อนข้างละเอียดเยอะเลยนะครับ กับตัวคู่มือ PS5 ในโซนอื่นๆ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของกฎหมาย และการทำการตลาดในแต่ละประเทศนั้นๆ กับ Sony แต่ก็ไม่ได้มีบอกในส่วนของตัว SSD เพราะคิดว่าตัวคู่มือ Safety Guide ตัวนี้ยังไม่ได้อัปเดตข้อมูล และ aconztv ก็ได้ลอง Walk in นะครับ เข้าไปยัง Sony Store ที่พารากอนดู กับข้อมูลเรื่องของประกันตัวเครื่อง หากทำการเพิ่มความจุเองด้วย SSD ก็นำคลิปตัวนี้นะครับ ให้เจ้าหน้าที่ดูทันที เจ้าหน้าที่ก็ต้องตอบว่ามันขาดครับ คราวนี้ก็งงเลยดีครับ แล้วก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ได้สักระยะนะครับ ก็พอจะประเมินได้ว่า อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับ เป็นความเห็นของ aconztv เองนะครับ นั่นคือเครื่อง PS5 มันยังใหม่มากจริงๆ สำหรับในประเทศไทย เพราะตัวเครื่อง PS5 ในหน้าร้านที่จะเป็นตัว demo ให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกันนั้น ก็ยังแทบหากันไม่ได้เลย และข้อมูลส่วนนี้อาจจะยังไม่ได้มีการอัปเดตให้เจ้าหน้าที่หรือพนักงานได้รับทราบ หรือเปล่า หรือการติดตั้ง SSD ภายในแบบนี้ มันค่อนข้างใช้ความระมัดระวังมากกว่าการใช้แบบพอร์ต ยู เอส บี และหากติดตั้ง SSD ที่ถูกต้องเป็นไปตามคู่มือที่ Sony ได้สอนไว้ ก็ไม่มีปัญหาเรื่องของการรับประกัน แต่หากไม่ได้ทำตามคู่มือ หรือใช้ SSD ที่ไม่ได้มาตรฐาน และไม่ได้ติดตั้งแผ่นระบายความร้อน ตามที่ Sony ได้แนะนำไว้ แล้วได้ส่งผลกระทบกับการทำงานของตัวเครื่อง และทำให้เครื่อง PS5 ได้เกิดความเสียหายขึ้นมา ถ้าได้ส่งตัวเครื่องไปเคลม และยังเหลือระยะเวลาของการประกัน เมื่อถึงมือของช่างโซนี่และทางช่างซ่อม ได้ทำการสอบสวน และหาสาเหตุแล้วว่าที่เครื่อง PS5 เสียหายนั้นมันเกิดจากการที่ผู้ใช้งานติดตั้ง SSD โดยไม่ระมัดระวังและผิดวิธี แบบนี้แหละครับ ถึงจะทำให้ไม่สามารถเคลมประกันได้ aconztv มองแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากไม่สามารถที่จะแกะได้เลยกับเจ้าตัวช่อง SSD เพราะถ้าแกะแล้วตัวประกันนั้นมันจะขาดทันที ก็คงดูแล้วไม่สมเหตุสมผล Voice Sticker ก็ไม่ได้มีแปะไว้ว่าห้ามแกะใช่ไหมล่ะครับ ยังไงก็ระวังกันด้วยนะครับ กับการติดตั้ง SSD ส่วนเรื่องตัวจอย DualSense นั้น ส่วนมากไม่ค่อยมีปัญหากับการเคลมประกัน เคลมค่อนข้างง่ายและสะดวกไม่วุ่นวาย ถ้าไม่นำไปขว้างเล่นหรือตกน้ำนะครับ แต่ตัวเครื่อง PS5 มันก็ไม่ได้พังแบบง่ายๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ และใครที่ได้เครื่อง PS5 มาใหม่นั้น ก็อย่าลืมลงทะเบียนขอเพิ่มการรับประกันอีก เก้าสิบ วัน และเพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง กับการรับประกันของศูนย์โซนี่ไทย บนเครื่องเล่นเกม PlayStation ไม่จำเป็นจะต้องเป็น PS5 หากเพื่อนๆมีประสบการณ์ก็นำมาแชร์และบอกกล่าวกันได้ ส่วนในครั้งนี้ aconztv ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ